สวัสดีค่ะ พบกับรายการ p.s.m.t นะคะ วันนี้ก็จะมาทำไอติมกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีไอติมวอลนะคะ สามรสนะคะ แล้วก็วิปครีมนะคะ แล้วก็แครกเกอร์ ซื้อได้ทั่วไปนะคะ ต่อไปสตรอเบอรี่นะคะ
สตรอเบอรี่ไม่ต้องเอาหัวออกเหรอ
อุปกรณ์ก็มี เออ ถ้วยนะคะ เอาไว้ใส่ไอติม
หั่นสตรอเบอรี่
แล้วก็ จานกับมีดพลาสติกนะคะ เอาไว้หั่นสตรอเบอรี่นะคะ
เราจะทำให้คุณย่ากับเพื่อนทานนะคะ
แล้วก็ <laughs>
ที่ไหลทางใครทางมัน
แล้วก็ช้อนนะคะ แล้วแต่จะทำเกียนนะคะ ก่อนอื่น โอ๊ย พ่อจ๋า มันแกะไม่ออก
มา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 
แกะไอติมได้แล้วนะคะ
ปิดประตูกันเดี๋ยวใครเข้ามา
มันแกะไม่ออกนะคะ
มีดมีไว้ทำไมล่ะ
พ่อพ่อแกะให้หนูก่อน
Stop กันนะ
มีดมีไว้ทำไม
ขอตัดภาพไปก่อนนะคะ
ให้พ่อ
ตัดทำไม
แล้วเราก็เออ แกะไอติมเสร็จแล้วเรียบร้อย
ตังก่อนมาเร็วเร็วเร็วมา
แล้วก่อนอื่น
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
คุณย่าจะเอารสอะไรก่อนดีคะ
มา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 
<laughs> ไม่เป็นเอารสอะไร
ดมดม
เดี๋ยว
สต
เดี๋ยวตังกับแม่ก่อนมาเร็วเร็ว
รสอะไรไง
เดี๋ยวเขามาซื้อเลยพ่อพามาซื้อเร็ว
สตรอเบอรี่กับวานิลาเหรอสองรส
เดี๋ยวตังก่อน
โอ๊ย
แข็ง
บ้าหรือเปล่าใส่รองเท้าก็ใส่ข้างเดียวนั่น
เออ
เอาเร็ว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 
ไอติม ไอติม มัน
เร็ว
อืม
อันนี้เอาไว้กินเองแล้วกัน
ใส่อีกข้างหนึ่งเร็ว
อืม
ถ้วยแรกกินเอง
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวตังมาซื้อข้าวก่อน
อืม
ซื้อข้าวแล้วก็ซื้อนมซื้อของเล่นด้วยไปเร็ว
ตอนนี้มันพยายามตักวานิลาให้ได้นะคะ ช่วยหน่อยคุณพ่อครับ จะเห็นมือคุณพ่อผ่านทางกล้องนะคะ ซึ่งแล้วจะนั่งชิวๆสบายๆ อันนี้กินเองนะคะ
โอ้โหเนี่ย
โอ้
อ่ามีดเขี่ย
มิสเตอร์ไอติม ทำไมคุณได้
อืม
พอแล้ว
นะคะ
อืม
ลูกเดียวแหละเดี๋ยวกินไม่หมดเดี๋ยวไปใส่ตู้เย็นเอาของพี่พีมเหรอ
น่ะ รสอะไรคะ
เอา
สตอก็ได้ค่ะ
สตรอเบอรี่
ช็อกโกแลต
อืมจะทำอะไรต่อเชิญนะคะขั้นต่อไปทำอะไรคะ
ขั้นต่อไปก็เอาสตรอเบอรี่มาวางที่จานและหั่นหน่อยดีกว่าลูกนี้ไม่สวย
ล้างให้หมดแล้วนะคะ
ตัด เริ่มจากตัดโคนนะคะ แล้วก็ หั่นแบบนี้ค่ะกลิ่นสตรอเบอรี่ออกมาเต็มเลยนะคะตอนนี้
สี่ชิ้นนั่นแหละถูกต้อง
นะ
ได้แล้วนะคะสี่ชิ้นค่ะ โอ๊ย โอ้มีด เดี๋ยวขอ
ไปล้างก่อนนะคะ
ไปล้างก่อนนะคะ
อืม ไปล้างเลยนะคะ
อืม
มีด ซุปเปอร์มีดเลย
ติดนะคะ อืม ติดช้อนอะ
เอาละค่ะ แล้วมาแล้ว
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็ จัดวางสตรอเบอรี่ให้เรียบร้อยนะคะ
ช้อนเล็กไปไหน
สีแฉกเลยนะ สีแฉกไปเลย สีแฉก ได้แล้วนะคะ โอ๊ย นี่ค่ะ
ใส่อะไรต่อคะ
ต่อไปก็
วิปครีมนะคะ
วิปครีม
ต้องเขย่าให้ดีๆนะคะ
ปิดก่อน แล้วมันเอ็น
ขนมปังอ่ะ
อะไรของหนูอะ
เช็ค เปิด กระป๋องวิปครีม
เก็บไม่ออก
ได้แล้ว นะคะ ก็
ไม่ต้องเยอะหรอกเดี๋ยวก็เลี่ยน
นี่นะคะ
ค่ะ
ก็ได้
ใส่แครกเกอร์อีกอันเป็นอันจบนะคะ
นี่คือถุงแครกเกอร์ที่มัดเองโดยมั่วๆ
อืม
มันใช้ได้เลย
พี่พิมพ์เอาสตรอเบอรี่ไหมคะ
เอาสตรอเบอรี่
ค่ะ อืม ใส่ไปเลยค่ะ
ตรงไหนดี
ตรงไหนก็ได้ก็สี่มุมนั่นแหละค่ะ
จะจิ้มไปแหละตรงไหนก็ได้
ก็ได้แล้วไงคะ
เออ
สี่มุมไปก็ได้ค่ะ เออ
สองอันก็พอ
สี่ที่เลยนะ
อืม
เออแค่นั้นแหละ
อ่า
เออโอเค
แค่นั้นก็พอ อ่าได้แล้วนะคะ
ทำ
ไอติมอยู่กับบ้านค่ะ
ทำอีกถ้วยหนึ่ง
ถ้วยต่อไปนะคะ
นี่ค่ะ
อ่า
ช้อนเล็กๆไม่มี
อ่าสรุปแล้วจะกินเลยหรือว่าให้ย่ากินก่อนคะถ้วยเนี้ย
ไม่เอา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 ให้ยามัน
ให้ย่ากินก่อนค่ะ
อ่าอ่าถ้วย
กินกินข้าวอิ่ม
ให้ย่าไปแล้ว
ต่อไป
แล้วไม่เอา
ทำให้พี่พิมพ์นะคะ
ถ้วยต่อไป
ทำให้พี่พิมพ์ไป
ของเพื่อนนะคะ โอ้ย
อืม
นึกว่ามดมาที่
ย่ากินข้าวอิ่มอยู่
คุณพ่อนี่
อืม ล้างนะคะ
เอากระดาษเช็ดเอากระดาษไปไหนเนี่ย อืม
ก็มาหั่นโคนสตรอเบอรี่ก่อน
หั่นไปเลยหั่นไปลึกๆจะได้ไม่
ได้แล้ว ก็ เหมือนเดิมนะคะ วิธีสีส่วนนะคะ อันนั้นของใครคะคุณพ่อคะ
ของคุณพ่อเองคุณพ่อจะกินเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณพ่อค่ะ อืม
<laughs> คุณพ่อทำเองใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวสตรอเบอรี่หั่นเองอะ อาจจะ มิสเตอร์สตรอเบอรี่มันตกลงไป นะ ล้าง
วางไว้ หวานไหมมาพอแล้วอ่า
โทษที หวานไหม
ใส่แครกเกอร์
โอ้โหยาก
ไม่หวานเปรี้ยว
พอแล้วอ่ะใส่วิปครีมแครก
ต้องจิ้มเกลือ
ต่อไปใส่วิปครีมนะคะ
เกอร์ อ่ะ
ซุปเปอร์มหาปลาไหล หน้าตาอะไรบางอย่าง มันเหมือนอะไรอ่ะ โหของคุณพ่อสวยกว่าอีกอ่ะ
โอ้โหใส่ซะอย่างนั้นจ้ะ
<laughs>
อ้าวนี่ช้อนให้พี่พิมพ์
นี่นะคะของพี่พิมพ์นะคะ
ช้อนใส่
เอาไปเสิร์ฟก่อน มาเลย เจ้าตัวมา กินเลย อ่ะเชิญ ตามสบายนะคะ เชิญ
อืม
นี่ก็คือของคุณพ่อนะคะ ซึ่งอลังกัว
อลังกว่ามากเลยนะคะ
อลังการ <laughs> อลัง
ปิดฝาแล้วไปแช่เย็นมาเลยไอเนี่ย
ปิดฝา
นะคะอ้าวแล้วหาย
แล้วละลาย
ปิดก่อนปิดเดี๋ยวแม่มากินได้อ่ะ
อืม
หยุดก่อนนะคะ
และขอจบคลิปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ